น้ำกะทิทุเรียนสูตรง่ายๆ แค่ต้มกะทิ แล้วก็ใส่ทุเรียนใส่เกลือไปเล็กน้อย ใส่น้ำตาล เพราะหวานๆจักหน่อย แค่นี้ก็ได้น้ำกะทิทุเรียน ข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวธรรมดาค่ะพี่น้อง บ่ได้มูนข้าวเหนียว เพราะว่าทุเรียนก็หวานอยู่แล้ว น้ำตาล มันอยู่แล้ว ข้าวเหนียวเราไม่มูน เราจะเอาข้าวเหนียวแบบธรรมดา น้ำทิทุเรียน น้ำทิ ภาคใต้เอิ้นน้ำทิ ภาคใต้เรียกน้ำทิทุเรียน สูตรง่ายๆ สไตล์บ้านๆ